สวัสดีค่ะ โบและพี่ก๊อฟ Specialist Car Audio ค่ะเจอเจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็มีจอ
สวัสดีครับ มาเลย
Android มานำเสนอค่ะ
ยี่ห้อ
Gumenovo co กับ Lamborghini ค่ะ
โอ้โห นี่จอซุปเปอร์คาร์เลยคุณโบ
ใช่ใช่อ่า
โอ้
นี่ให้ดู
ทำไมหรูหราขนาดนี้อ่าเดี๋ยวเรามา
เอา ธรรมดา
unbox เลยนะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า นิ้วหรือ สิบ นิ้วนะครับ ในรุ่น แอล บี เจ็ดสิบ Pro Max นะครับ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวท็อปสูงสุดเลยนะครับ สเปคจะเป็นแรมแปด รอมสองห้าหกนะครับ แปด core เลยครับ คุณภาพจอนี่ โฟร์ เค เลยครับ
โห unbox จริงๆค่ะ
โอ้โห unbox ที่แกะยากมาก
unbox จริง
unbox เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งอ่ามี HDMI นะครับอ่าโห
ๆนี่
นี่ Lambo ดูดูด้านหลัง ดูด้านหลังนี่จะไฮโซที่สุดเลยนี่เป็นไง
นี่
นี่มีโลโก้ Lambo ด้วยนะ อ่า ตัวนี้แล้วข้อดีคือตัวนี้จะมีอ่าเขาเรียกว่าอ่าพอดพัดลมนะครับ คือระบายความร้อน
ระบายความร้อน
แล้วก็จะมีอ่าช่อง HDMI out นะครับ แล้วก็จะมีช่องอ่า fiber optic นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสูงสุดเลยคุณโบ
ค่ะ
เนี่ยครับ ภายใต้แบรนด์ Lamborghini ครับ
ใช่
ซึ่งรองรับกล้องถอยหลังและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ยังไม่พอคุณโบ
ค่ะ
อ่ะ นี่เลย ก็จะมีถุงมืออีกแล้วนะครับ ที่แถมให้ในเซ็ตนะครับ
อ่าอ่า
อ่า นี้ก่อน ในเซ็ตนะ เราจะมีนาฬิกาแถมให้นะครับ นี่เลย
โบกับพี่ก๊อฟใส่อยู่
อ่า เป็นนาฬิกาสุดหรูสุด Premium เลยนะ
ค่ะ
Lamborghini นะครับ
ก็จะมี
ในเซ็ตก็จะมีสายสี
ดำและสีส้ม
กับ โอ้โหนี่เป็นไง
แบบนี้เลย
สวยหรูนะครับ
ใช่ เท่มาก
ถ้าลูกค้าซื้อจอ Android นะครับ ในเซ็ตเนี่ยเราจะแถมให้ด้วยนะครับ นี้จะเป็นสเปคเทพละ สเปคแรมแปด รอมสองห้าหกนะครับ ราคาจะอยู่ที่แทนแทน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห แต่ได้ของ Premium ทั้งจอ Android ทั้งนาฬิกา
โอ้โหคุ้มเลย แค่นาฬิกาก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แค่นาฬิกาก็คุ้มแล้วครับ
โอเค
วันไหนอยากหรูๆก็สายดำนะ
ค่ะ อ่า
วันไหนอยากแนวสปอร์ต สปอร์ตก็เป็นสายสีส้มนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
อืม
อ่ะ สินค้ามีติดตั้งพร้อมจำหน่ายคุณโบ
ใช่ค่ะ
ติดต่อที่
ศูนย์หกสามสี่เก้าแปดหกหนึ่งหกแปด หรือจะมาให้เราติดตั้งให้ที่ร้านก็ได้ค่ะ
ครับ
อยู่ระหว่างรามอินทราสามสิบกับยี่สิบแปดค่ะ ติดถนนใหญ่เลย
ครับ
แล้วเข้ามาเจอกันนะคะ
โอเคครับ